สวัสดีครับ มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับหายกันไปนานนะครับ กับการรีวิวรถนะครับ พอดีช่วงนี้ยุ่งๆ และก็ไม่ค่อยสบายด้วยนะครับ วันนี้ผมพามาดูโซนิกล้อม่วงนะครับ โซนิกสีแดงล้อม่วงนะครับ เดี๋ยวไปกันทีละจุดเลยครับ อันนี้เป็นดุมย่อนะครับ นี่ครับดุมย่อ แล้วก็ก้านลุงนะครับ ก้านไทเทนะครับ ขอบม่วง อันนี้เป็นสีเดิมนะครับ ชุดสีก็เบิกใหม่แต่เป็นสีเดิมนะครับ สีเดิมที่มาจากโรงงานนะครับ เนี่ยครับ มัน ในเล่มมันน่าจะแดงดำนะครับ ตอนนี้ 90% นะครับ ยังไม่ติดเครื่องนะครับ ยังจำได้กันอยู่นะครับ ที่คลิปก่อนที่ผม รีวิวโครงโซนิกไปนะครับ เนี่ยครับ คันนี้ครับ ขนาดยางหน้านะครับ 200 นะครับ นี่ครับ ยางหน้า 200 ครับ เดี๋ยวดู ระบบไฟติดทุกจุดนะครับ โคมไฟนี้ก็เบิกใหม่นะครับ คิ้วอะไรเบิกใหม่หมดนะครับ ส่วนหม้อน้ำมันเป็นหม้อน้ำเดิมนะครับ เนี่ยที่ผมบอกว่าเสร็จไป 90% เนี่ยซิงกันฝุ่นยังไม่ได้กดลงไปเลยครับ คืนนี้ยังไม่ได้ติดเครื่องนะครับ บอกก่อนนะครับ ยังไม่ได้ติดเครื่อง อันนี้ใช้ทำสีเอานะครับ เป็นสีทองนะครับ ปั๊มเบรกเป็นปั๊มเดิมนะครับ เป็นปั๊มเดิม คันนี้ผมไม่ได้เป็นคนทำนะครับ เจ้าของทำเองนะครับ เขาค่อนข้างเก็บรายละเอียดนะครับ ใช้เวลาประมาณเดือนกว่าๆนะครับ เดี๋ยวไปจุดอื่นต่อนะครับ มีสายหม้อน้ำสีชมพูสวยเลยครับ เจาะตัวนี้ เนี่ยครับ เจาะที่ตรงนี้นะครับ ช่องหนึ่งนะครับ เจาะช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝานี่ เหมือนจะเป็น บ้านผมจะเรียกสีชานะครับ สีชา แต่ที่อื่นไม่รู้เขาเรียกอะไรนะครับ บ้านผมเนี่ยเรียกสีชานะครับ แล้วก็เป็นตัวหนังสือสีชมพูนะครับ เนี่ยครับ ตัวหนังสือสีชมพู ข้างหมูสีแดงนะครับ สีเดิม ปั๊มกระทุ้งก็สีแดงนะครับ ปั๊มกระทุ้งสีแดงนะครับ กระปุกน้ำมันยังเป็นกระปุกเดิมอยู่นะครับ แล้วก็มีชุดเกียร์โยงสีทองนะครับ ชุดเกียร์โยงสีทองนะครับ ส่วนท่อก็เป็นท่อผ่า ทั่วไปนะครับ อันนี้พักเท้าหลังเป็นของแต่งนะครับ หากมีเสียงอะไรที่รบกวนก็ต้องขอไปด้วยครับ พอดีผมไม่ค่อยสบายนะครับ เนี่ย ไป เดี๋ยวดูชุดหลัง ปั๊มยังเป็นปั๊มเดิมนะครับ ใช้ทำสีเอาขัดเอานะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวชุดหลังให้จบก่อนนะครับ ข้างหลังเป็นยาง200เหมือนกันนะครับ50 90นะครับ แล้วก็ก้านลุงเหมือนเดิมนะครับก้านไทเทนะครับส่วนดุมจะเป็นดุมเลดนะครับ ส่วน ฝาสเตอร์นี่ทำสีเอานะครับ ก็ถือว่าเงาอยู่นะครับฝาสเตอร์นะครับ คือขัดทำสีใหม่ยกคันเลยนะครับโครงอะไรเขาก็ขัดหมดนะครับ โชคนี่ก็ทำสีเอานะครับ ยังเป็นชุดเกียร์โยงชุดเดิมนะครับ ชุดเกียร์โยงสีทองนะครับ ส่วนฝาเครื่องก็เป็นสีชาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้รอยแกะน่าจะรอยตั้งมาร์กนะครับ เนี่ยเป็นรอยอยู่นะครับ ก็ถือว่า รวมๆก็สวยอยู่นะครับคันนี้ เดี๋ยวมาดู มีปลอกแงนนะครับ ปลอกแงนสีม่วงนะครับปลอกแงนแต่งสีม่วง แล้วก็ทำสีแงนแฮนใหม่นะครับ มีมือเบรก ปรับระดับได้นะครับ 1 ถึง 6 นะครับ ปั๊มนี่ตัวนี้จะรู้สึกจะเป็นของเวฟนะครับ ของโซนิกมันจะใหญ่กว่านี้นะ ของโซนิกมันจะออกมาประมาณนี้นะครับ เบาะนี่คือเปลี่ยนใหม่ยกเบาะนะครับ นี่ครับยี่ห้อมัน เหล็กท้ายก็ทำสี เหมือนเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู นี่ครับ เป็นเบาะใหม่นะครับซื้อใหม่ทั้งชุดนะครับตั้งมาพร้อม ฟองน้ำ เนี่ยครับ โอเคครับเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ ถังก็ทำสีใหม่นะครับ เนี่ยครับชุดสี แล้วก็มี คาบูนี่เป็นคาบูเด็ดนะครับเป็นคาบูเด็ด แท้แท้เลยนะครับแท้ติดรถเลยนะครับแท้จากญี่ปุ่นนะครับไม่ใช่แท้ไทยนะครับ แล้วก็ไอ้นี่สาย หม้อพักน้ำนะครับ เนี่ยโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับมันก็ เนี่ยครับก็มีแค่นี้นะครับ สำหรับรถ ที่เจ้าของปั้นด้วยตัวเองนะครับและเนี่ยส่วนอันนี้กล่องนะครับถามว่า เป็นกล่องอะไรนะครับเห็นตั้งอยู่ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เป็นกล่องคาบูเดตนะครับ ถามว่าเอามาทำไมเอามาแจกนะครับแจก แฟนคลับทุกท่านนะครับ แจกคนที่ติดตามผมนะครับ นี่ครับ เอามาแจกนะครับ ของใครอินนะครับ จูนนิ่งจูนดีนะครับตัวนี้ ไม่มีรวนนะครับ แจกในโอกาสอะไรแจกในโอกาสที่จะครบ 1,000 Subscribe แล้วนะครับ ใครเห็นคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ คอมเมนต์ชื่อที่อยู่นะครับผมจะทำการสุ่มแจกนะครับ สุ่มแจกนะครับใครจะเป็นผู้โชคดีก็รอรับของได้เลยนะครับ ฝากติดตามให้ถึง 1,000 ซับด้วยนะครับ ถ้าอยากได้เนี่ยคาบูเดตลูกนี้นะครับก็คอมเมนต์ชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับที่อยู่ที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับ ไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับแจกฟรีนะครับ นี่ครับ แจกรางวัลคืน กำไรให้ผู้ติดตามนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามผมมาโดยตลอดนะครับ บางคนนี่อยู่กันตั้งแต่เปิดช่องใหม่ๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาดูนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ชื่อที่อยู่และก็เบอร์โทรที่ถูกต้องด้วยนะครับจัดส่งฟรีนะครับไม่มีค่าจัดส่งใดๆนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับขอบคุณครับ